สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่บึงบอระเพ็ดนะคะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ อาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราเข้ามาแล้วนะคะ อาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์
ต่อต่ออุ้ยนี่ปลาอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่มากปลาเสือตอ อันนี้ปลากล้วยค่ะ
เปิดไฟให้นี่
อันนี้เป็นปลาแรดเผือกนะคะ อ๋อ อันนี้ก็ชัดอยู่
ใหญ่กว่านี้เนาะ ปลาอมไข่มุก
ไม่มาทางนี้เลยอะปลา
ที่ตั้งเป็ดน้ำเงินอ๋อมีหลาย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 อย่างเหลือง
อ๋อ ไม่มาหาเราเลยอะน้องปลา น่ารักอะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้า ปากปลากันแล้วนะคะ ไปเลยเดี๋ยวเขาตาม <laughs> โอ้ในนี้มืด มองไม่เห็นน่ะ นี่คือปลาอะไรอ่ะ ปลาช่อนยักษ์อเมซอนนะคะ ตัวนี้อ่ะตามมา โอ้ตัวใหญ่มาก อันนี้ปลาเสือพ่นน้ำ ปลาแป้นแก้วยักษ์ ปลากระทุงเหว อุ้ย เล่นกล้องกันใหญ่เลย
ปลาลายคู่ ปลาบ้า
ปลาบ้า
นี่อย่าเข้าใกล้นะปลาบ้า
<laughs> ไปเลยค่ะ ไกด์ไกด์พาเที่ยวเลยค่ะเฮ้ย
ไหนอะปลากระสงนี่มันปลาลูกไอโด
โอ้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 เอาเหรอ
เออลูกไอโดไม่ใช่สง
เล่นกล้องด้วยนะเราน่ะ นี่ปลาบู่นะคะปลาบู่มาซ่อนอยู่ตรงนี้
ปลาแก้มช้ำ อันไหนปลาแก้มช้ำรู้จักไหม
ไหนอ่ะ
ชี้ดู
ไหนไหนพ่อชี้หน่อย
เนี่ย นั่นน่ะปลาแก้มช้ำ
ตัวไหนตัวเนี้ยเหรอ
อันนี้ตะเพียน
ไหนปลาแก้มช้ำอ่ะ
นั่นน่ะตัวโน้นน่ะ เนี่ยเนี่ย
เนี่ยเหรอ อ๋อ นี่คือปลาแก้มช้ำ
แก้มมันจะมีสีสีนะ
อ
ธรรมดาแก้มจะมีสีสี
ืม โอเค ปลามา
ของน้อง
นี่กับกับ ปลาช่อนงูเห่าโอ้
ตัวยาว
ตัวยาวมาก
หัวเหมือนปลาช่อนตัวยาว
แล้วก็เหมือนงูเห่าด้วยนะ หัว
เออ
หัวเหมือนงูเห่าอยู่นะ ใช่ไหม เราอ่ะ หืม ดูกล้องเว้ย เป็ด
เออเพิ่งเคยเห็นนะ
นี่ มีตัวเดียวด้วย หายากแน่เลยอ่ะ
รู้ว่านะยี่สกอ่ะ
อันไหนปลายี่สก
นี่
อันนี้ปลายี่สกนะคะ
เออแล้วก็ตัวดำเกล็ดดำ
ส่วนอันนี้ไม่เข้าพวกนะคะ เนี่ย อันนี้คือปลาดุก อ้าวบังอ่ะกระโหบังดุกอ่ะ ไม่ให้ถ่ายเหรอ ฮะ
คีบมันดิ
อันนี้คือปลาตะพัดไทยนะคะ ว้าว
คีบมันเป็นเกล็ดเหมือนมังกรไง
แต่คล้ายๆปลามังกรอยู่นะเนี่ย
แต่ปากไม่หนวด ปากไม่หนวด
นี่เดี๋ยวเรา จะเดินเข้าอควาเรียมแล้วนะคะ
อ๋อนี่ไงเขากำลัง วางโลกวางน้ำอยู่
อ้วนตึก กระจกไม่น่ารัก
นี
ปลาบึก่ บึกบึก โอ้ กระเบนมาแล้วเนี่ย
อืมตัวใหญ่มาก ว้าวปลากระเบนตัวเบ้อเร่อเลย ว้าว
ตาม
อุ้ยเอลดิดูดิน่ารักนะ
ตามมาเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ว่า
น่ารัก ยิ้มให้ด้วย ยิ้มหน่อย
ห่างมันน่ากลัวเนาะ
ปลา alligator นะคะ tail catfish กับ ปลาโมโตเร่
ไม่ใช่ โมโตเล่ไม่มีโอ้ยโมโตเล่นอนอยู่นี่
ไหนนี่ไงปลาโมโตเร่
นอนปลาโม เอาไอ้โน่นเหมือนปลาซักเกอร์เลยเนี่ย
โน่นนะ
เออ
อันนี้มันเหมือนปลาจระเข้ไหมอะปากมันอะ ปากมันเหมือนจระเข้
เออเหมือนจระเข้จริงๆด้วย
เออ
ไอปลาตัวนั้นน่ะขี้เกียจแล้วนั่นน่ะนะ
จุกรู
เฮ้ยแล้วอันนั้นน่ะเต่าเหรอ
เอ้ย เต่าหรือตะภาพพ่อ
ไหน
นิ่งเป็นหุ่นเลยเนี่ยหนูนึกว่าก้อนหินแซลมอนทองคำ
เออไม่เคย
โอ้ดูดิระยิบระยับ หุยหุยสีสวยมาก
มันเป็น มันเป็นอย่างนี้เว้ย
เนาะ
สัญชาตญาณปลาแซลมอนมันจะวิ่งไว
สีสวยมากดูดิ
เพิ่งเคยเห็น
เรามาดูกันว่าปลากดกลับหัวเป็นยังไงนะคะ กลับหัวลงอย่างนี้นี่เอง มันจะว่ายหงายท้องอย่างนี้ทุกตัวเลยนะคะเนี่ย
นู่นตัวนู้นก็หงายเห็นไหม
เออ
ป้ายนี่ก็หงายเห็นไหม
เออ ว่ายหงายท้องทุกตัวเลยค่ะ ปลากระเบน Black Diamond นี่ โอ้สวยมาก สวยงามมาก Tiger Show Rain มาตาก้า
อ่า
เขาบำบัดน้ำอยู่ละมั้ง คือห้องที่เราจะเข้าไปถ่ายภาพสามมิติกันนะคะ นี่ ยืนตรงนี้เหรอ
เออ
แล้วก็แบบ อย่างเงี้ยเหรอ
เขาเหมือนจะล้มอย่างเงี้ย เออ
เหมือนไหม
เหมือน
ได้ไหม ไอ้เอาถ่ายตรงนี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านนายตี๋ลูกชิ้นปลากายเจ้าดังที่สุดในนครสวรรค์นะคะ ตอนนี้เรามาตอนเที่ยงคนเยอะมากเลยค่ะ เราสั่ง อาหารไปแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ เราสั่งอะไรกันไปบ้างนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ เส้นปลากายต้มยำ
บะหมี่หมูย่าง ข้าวยำหมูย่าง ทอดมันกุ้ง ทอดมันปลากรายลูกชิ้นลวก ซุปซี่โครงหมูเล้งแซ่บข้าวต้มปลากระพง เนื้อปลากรายลวกจิ้ม เนื้อปลากระพงลวก เกี๊ยวซ่าหนังปลากรายปลาเห็ดปิ้ง หมูสะเต๊ะปอเปี๊ยะกุ้ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานกล้วยเชื่อมบัวลอยไข่หวานแล้วก็ไอศกรีมกะทิ
ชามแรกของเรามาแล้วนะคะ อันนี้คือ เส้นปลากายต้มยำนะคะ น่ากินมาก เป็นไง
อืม
เป็นไง
เนี่ย นึกอ่ะ
นี่ มาอีกอย่างแล้ว อันนี้ป่อเปี๊ยะกุ้งค่ะ นี่ อันนี้หมี่ขาวแห้งรวมนะคะ อันนี้เส้นใหญ่รวมน้ำใส หมูสะเต๊ะมาแล้ว ราคาที่นี่น่ารักมากเลย อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า สี่สิบบาท แล้วแต่
นี่อร่อย
อื ม อืม น้องกุ้งแน่นๆเลย กินข้าวกันค่ะทุกคน พ่อหนูว่าหยิบเครื่องปรุงให้หน่อย วันหยิบ
อ๋อ
ไม่ต้องหมูหมูเด้งน่ากินเนาะ
น้ำหยดติด
เราก็กินกันเสร็จแล้วนะคะ พา พ่อใส่แมสป้องกันไว้เรียบร้อยเลย พาพ่อกินพาพ่อเที่ยวแล้ว กลับบ้านกันค่ะ คลิปหน้าไว้ทำอะไรอีกติดตามกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Vanny.K Channel ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พ่อบ๊ายบาย บ๊ายบาย